แบมแบมหยิบไปร้องบนเวที
ถอดเสื้อด้วยนี่
ยังไงเอ่ย
แต่ว่าขอบคุณผิดคนนะ พี่เห็นคลิปนะพี่แบมแบมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆพี่ว่าก็น่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ยบางครั้งพี่ยังแบบว่าโดนเรียกผิดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจได้ครับไม่ให้อภัยละ
มีการงอนเหรอ
อะไรนะ
มีการยังไงเอ่ยเขาต้องมาง้อไหมยังไง
มากด love ก่อน
มาง้อแล้วค่ะ มาง้อแล้วเมื่อแบมแบมไปคอมเมนต์รูปพีพีว่ามาง้อแล้วนะครับ พร้อมสติกเกอร์รูปหัวใจ หลังแบมแบมหยิบเพลง Fire Boy ไปร้องบนเวทีคอนเสิร์ต แต่ดันให้เครดิตเป็นบิวกิน ก่อนแฟนๆจะตะโกนบอกว่าพีพีทำเอาหนุ่มแบมแบมถึงกับก้มขอโทษยกใหญ่กันเลยทีเดียวและเมื่อวานนี้พีพีได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าปลื้มมากที่แบมแบมหยิบเพลงไปร้อง แต่พีพีเห็นนะว่าพูดชื่อผิด พร้อมบอกว่าไม่เป็นไรหลายคนก็ทักผิด ก่อนทิ้งท้ายว่าไม่ให้อภัยและมากดเลิฟให้ก่อน ซึ่งเมื่อเช้านี้แบมแบมก็มาง้อในไอจีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ